คือ เอ่อคำว่ากฎหมายเนี่ย มันมันเป็นคำเดียวพอพูดไปปั๊บเนี่ย มันมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าตกลงมีกฎหมายไหม ถามว่ามีกฎหมายไหมเนี่ยมันอาจจะเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้ หรือไม่เป็นก็ได้ คราวนี้ปัญหาว่าไอ้เรื่องเดินทางออกนอกพื้นที่เนี่ย ถ้าเกิดยังไม่เป็นคนสัญชาติไทยเนี่ยมันก็ต้องใช้พรบคนเข้าเมือง ประเทศไหนก็มีกฎหมายคนเข้าเมือง ฉะนั้นเวลาเราเป็นคนต่างด้าวปั๊บก็ต้องขออนุญาตเขาเดินทาง แล้วถามว่าในแง่ของ เอ่อคนที่เป็นคนไร้สัญชาติแต่มีชื่อในทะเบียนราษฎรไทยพวกเลขหกเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขศูนย์ศูนย์เนี่ย วันนี้มันมีมติคณะรัฐมนตรี แล้วมันกำหนดกลไกให้มีการเจรจากันระหว่างผู้ว่า กับคนในพื้นที่คราวนี้ก็ต้องย้อนถามว่าอย่างที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย มันมีใครที่ไปเจรจากับผู้ว่าไหม แต่ถ้ามันเดินทางข้ามจังหวัดปั๊บเนี่ยมันก็ต้องเป็นกฎระเบียบที่มาจากปลัดกระทรวงมหาดไทย ทีนี้ถามว่าตรงนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับอาเซียนแล้วเนาะ งั้นถามว่าคือณณเรื่องนี้ถ้าจะมาตั้งหลักคุยกันเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อความไม่มีประสิทธิภาพของการใช้กฎหมาย บังคับใช้กฎหมาย ใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพไหม อย่างงานวิจัยอาจารย์แหววช่วงหลังๆที่ไปเห็นเนี่ย คืออะไรที่มันจะต้องร่างเป็นกฎหมายเนี่ยฉบับสุดท้ายเลยที่ต้องร่างก็คือการคืนสัญชาติให้กับคนไทยพลัดถิ่น คือคนเชื้อสายไทย เพราะหลังจากนี้ก็คงไม่ต้องใช้พระราชบัญญัติอะไรอีกแล้วอะค่ะมันก็มีครบหมดแล้ว แต่ปัญหาการบังคับใช้กฎหมายให้มีประสิทธิภาพเนี่ยอย่างยกตัวอย่างที่อุบลราชธานีเนี่ย ข้อเท็จจริงชัดว่าพ่อไทย แม่เป็น แรงงานต่างด้าวจากประเทศลาวนะตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วเนี่ย จนป่านนี้ยังไม่สามารถออกบัตรประชาชนได้เลยเรื่องนี้มันเคลียร์ตั้งแต่ปีสองห้าห้าหนึ่ง แล้วในแง่ประกาศกระทรวงมหาดไทยนะ ถ้าเกิดในอำเภอกลัวว่าวิธีการไม่ชัดเจนประกาศก็ออกมาต้องสองสามเดือนแล้วนะ เรื่องที่กรรมการสิทธิ์เนี่ยป่านนี้ก็ยังยังทำอะไรไม่ได้เลยปัญหาก็คือว่าตัวประสิทธิ์จำปาขาวหรือน้อยเองเนี่ยก็ไม่รู้กฎหมายเนาะ แล้วคนดูแลน้อยเองเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำงานด้านกฎหมาย ก็เลยชวนคุณหมอนิรันดร์ว่าไหนเดี๋ยวลองไปเยี่ยมในอำเภอโขงเจียมกันสักทีหนึ่งสิ คราวนี้คือต้องต้องต้องเรียนนะคะว่า คือพอพูดถึงกฎหมายเนี่ยมันถามว่ามีกฎหมายไหมใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพไหม ฉะนั้นกระบวนการใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพประการแรกเลยก็คือเจ้าของปัญหาไปอ้างสิทธิ์ ใช่ไหมคะอย่างวันนี้ท่านอดีตปลัดอาวุโสของแม่อายมาเนี่ย ใช่ไหมก็คือเวลาเจ้าของปัญหาเขาบอกเขามีสัญชาติไทยเขาขึ้นไปหาท่านปลัดปั๊บเนี่ยท่านปลัดก็ตรวจสอบดู ใช่ไหมท่านปลัดปฏิบัติตามกฎหมายก็จบ ไปถามพี่แว่นเนี่ย ถามพี่แว่นว่าน้องหม่องทองดีเนี่ยมีสิทธิในหลักประกันสุขภาพไหมถ้าเกิดมีเลขศูนย์ศูนย์ พี่แว่นก็บอกไม่มี แต่ถ้าเป็นเด็กในโรงเรียนก็มีหลักประกันสุขภาพ ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าอะไรนะเทศบาลสุเทพเนี่ยจะให้น้องหม่องถือบัตรเลขศูนย์ศูนย์เนี่ย ก็ผิดอนุสัญญาสิทธิเด็กผิดมาตรายี่สิบสองพรบคุ้มครองเด็กแห่งชาติ ก็ในที่สุดประชุมกันที่กรรมการสิทธิ์ ทุกคนก็เห็นว่าจะให้เด็กเนี่ย เอ่ออยู่ในความ เอ่อไม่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 ได้รับสิทธิ์อันสมควรของเด็กและทำให้ประเทศไทยผิดกฎหมายไทยและผิดกฎหมายระหว่างประเทศทุกคนก็ไม่เอา แล้วที่ก็ไม่ต้องกรรมการสิทธิ์ไม่ต้องชี้เลยว่าละเมิดสิทธิเด็กนะ เพราะว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติกรมการปกครองหรือเทศบาลสุเทพเองเนี่ยไม่รู้เรียกชื่อผิดหรือเปล่านะ ก็ไปแก้ปัญหา อธิบดีมงคลเนี่ยกรมการปกครองก็ไปแก้ปัญหาทันที สรุปก็คือว่า ทุกคนไม่ชัดข้อกฎหมายไง มันก็เหมือนน้องหม่องตอนแรกจะเดินทางไปต่างประเทศใช่ไหม ปรากฏว่าก็มีคนมาบอกว่าทำพาสปอร์ตไม่ได้ ไอ้หนังสือเดินทางเนี่ย ภาษาอังกฤษบางทีก็เรียกพาสปอร์ตบางทีก็เรียก travel document นั้นพอไอ้สื่อไปถามเจ้าหน้าที่ที่ไม่รู้ก็เลยไม่รู้ ใช่ไหมพอพอพอข้อกฎหมายมันเคลียร์ปั๊บ มันก็จบอะน้องหม่องแกก็ถือหนังสือเดินทางไปแข่งจนกระทั่งได้แชมป์ พับกระดาษมาเนี่ย จะเห็นได้ว่า เจ้าของปัญหาเองเนี่ยมันก็ไปก้าวก้าวอ้าง ก้าวก้าวอ้างสิทธิ์ได้ แล้วถ้าเกิดมันไม่ฟังเจ้าของปัญหาปั๊บกระบวนการยุติธรรมอย่างเงี้ย ถามว่า กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็มีตามธรรมชาติเนาะ อย่างเงี้ยใช้สื่อค่ะ เนี่ยพอพูดในบางเรื่องพอพูดในสื่อมวลชนปั๊บม็อบปั๊บเนี่ยก็รู้เรื่องกันเขาเรียกกระบวนการยุติธรรมตามธรรมชาติซึ่งรัฐธรรมนูญก็คุ้มครองรับรองค่ะ เป็นการเมืองภาคประชาชน แต่ถ้าเป็นกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายเนี่ยมันก็มีนอกศาลกับในศาลณวันนี้เนี่ย กฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยกรรมการสิทธิ์เนี่ยเขาก็ฟ้องคดีแทนได้เขาก็เรียกคนนั้นคนนี้อย่างที่แม่อายเนี่ย ก่อนสมัย ท่าน อดีตปลัดอาวุโสเนี่ย ก็มีการไปถอนชื่อคนออกจากทะเบียนราษฎรสิบเก้าคนนะ แล้วก็ไม่ได้สอบไม่อะไรเงี้ยพอเรียกท่านมาถามท่านบอกเอ้าแล้วจริงเหรอจริงท่านเอากลับเข้าไปมันก็จบ กรรมการสิทธิ์ก็ไปช่วยได้ ใช่ไหมถ้าเกิดไม่ฟังกรรมการสิทธิ์ก็ไปศาล มันก็ขึ้นอยู่กับว่าศาลไหนอย่างเมื่อกี้เหมือนกันจะบอกว่าคนหนึ่งถูกฆ่าตายแล้วก็เชื่อว่าคนนี้เป็นผู้ร้ายแต่ไม่มีพยานหลักฐาน เราเราจะเชื่อว่าคนเป็นฆาตกรโดยไม่มีพยานหลักฐานเนี่ยเอออันนี้อันตรายเหมือนกันนะ จะจะเชื่อเอาเองเนี่ยมันไม่ได้ไงฉะนั้นศาลเนี่ยมันก็จะมีศาลอาญาเนาะ ซึ่งอันนี้เขาจัดอยู่ในกลุ่มของของศาลยุติธรรม ฉะนั้นณวันนี้เนี่ยอย่างเมื่อกี้เหมือนกันว่าฉะนั้นถ้าเราอยากเราเชื่อว่าคนนี้เป็นเป็นผู้ร้ายจริงเนี่ย ในแง่ของงานกฎหมายมันก็ต้องแสวงหาพยานหลักฐาน เหมือนมุดาเนี่ยมุดาเมื่อกี้เมื่อเช้าเห็นยืนยิ้มหน้าตาสวยงามนะ ใช่ไหม สิ่งที่มุดาเนี่ยถึงบอกว่าถ้าใครไม่รู้จักมุดาเนี่ยต้องไปรู้จักมุดา ถ้าไม่มีมุดาไม่มีมาตรายี่สิบสามพรบสัญชาติฉบับที่สี่สองห้าห้าหนึ่ง ถ้าไม่ได้ไปเยี่ยมหลวงนะไม่ได้ขึ้นบ้านท่าเรือนะมันนึกไม่ออกค่ะ มันนึกไม่ออกว่าจะไปอธิบายให้รัฐไทยฟังได้ยังไงเขาว่า จะจะเอา ลุงหม่องละพ่อมุดาเนี่ยไปส่งคืนประเทศพม่าเนี่ย มันส่งไม่ได้ค่ะเพราะว่าประเทศพม่าไม่รู้จักลุงหม่องละอ่ะ ลุงหม่องละแกก็รับว่าแกเกิดประเทศพม่านะแต่มันไม่มีพยานหลักฐานนะ ในเมื่อมันไม่มีพยานหลักฐานปั๊บแล้วมันจะเอาไปส่งคืนได้ยังไง ใช่ไหม โชคดีที่ปฏิวัติเนาะ ปีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ย นี่ก็ไม่ได้ชอบคณะปฏิวัติแต่มันโชคดีที่ปฏิวัติสำหรับคนไร้รัฐไร้สัญชาติเพราะมีประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติชื่อมีชัยฤชุพันธ์ แล้วก็ไปนั่งคุยให้ท่านมีชัยฤชุพันธ์ฟังอะค่ะว่าไอ้การการจะสร้างกระบวนการยุติธรรมให้เจ้าของปัญหาเนี่ย จะมานั่งฟ้องศาลจะมานั่งใช้กรรมการสิทธิ์นะคะจะรอความเมตตาจากมทหนึ่งเนี่ยนะคะสำหรับมือดาเนี่ยมือดาไม่ได้มีคนเดียวนะ คนอย่างมือดาเนี่ยมีสักประมาณ สามสี่ แสนคนว่าไหม เกิดในประเทศไทยก่อนยี่สิบหกกุมภาพันธ์สามห้านะ พ่อแม่เป็นชนกลุ่มน้อยเป็นชาติพันธุ์ซึ่งเกิดใน พื้นที่ต่างประเทศในอาเซียนนะมันเริ่มจะเป็นอาเซียนแล้วเห็นไหม ใช่ไหม ฉะนั้นตรงนี้ถึงบอกไงว่า ถ้าวันนี้จะลากเข้ามาปั๊บเนี่ย อันนี้จะเล่าให้หลวงฟังว่าก็พูดกับท่านอาจารย์มีชัยเนี่ยครูแดงเป็นพยานได้เลยค่ะพูดกับอาจารย์มีชัยว่า คือวันนี้เนี่ยเรื่องสัญชาติเนี่ยมันจะมีความสำคัญอีกไม่เกินตอนนั้นไม่ใช่สามปีนะไม่เกินห้าปี ตอนตอนปีที่มันสนชนะ เพราะสองพันสิบห้าเนี่ยมันใกล้เข้ามา เขาต่อไปนี้เนี่ยภาษากฎหมายเขาเรียกฐานแห่งสิทธิ์ ฐานแห่งสิทธิ์เนี่ยแน่นอน มันจะไม่ใช่สัญชาติอีกต่อไปค่ะภาษากฎหมายนะเขาเรียกภูมิลำเนา เดี๋ยวพอหมดเวลาเดี๋ยวอาจารย์โด่งพูดต่อก็ได้เพราะว่า เราเนี่ยมาจากสายกฎหมายระหว่างประเทศนะ พรุ่งนี้เขาเรียกกลับคนหนึ่งที่ธรรมศาสตร์เพราะว่าจะต้องไปรับอาจารย์สายระหว่างประเทศมาเพิ่มเพื่อที่จะมาเตรียมประเทศไทยให้ก้าวเข้าสู่ตลาดเสรีอาเซียน แล้วแล้วอาจารย์โด่งเองปีนี้ทำงานวิจัยเรื่องไร้รัฐไร้สัญชาติ เพราะมันคือการทบทวนสิบปีในอดีต ถามว่าวันนี้เนี่ยอย่าไปตกใจมันค่ะหลวงคือ คือสมัยหนึ่งมีคนไม่เข้าใจอาจารย์แหววเนี่ยนะแต่จำได้เลยว่าหลวงเนี่ยฟังอย่างตั้งใจ สิทธิในสถานะบุคคลเนี่ย ต่อให้ไม่มีไม่มีบัตรอะไรเลยก็เป็นทาสไม่ได้เนาะถูกค้ามนุษย์ไม่ได้อะ ใช่ไหมหลวงใช่ไหมตอนแรกไปหาหลวงเนี่ยหลวงทำเรื่องค้ามนุษย์ ฉะนั้นถามว่าเหยื่อของการค้ามนุษย์วันนี้ถ้าใครเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์นี่มีมติคณะรัฐมนตรีนะคะหลวง กลายเป็นคนมีสิทธิอาศัยนะ มติครม.อันนี้กระจกเงานี่ไปตามมาแขวนไว้ในไอ้ ทู บี ไทย ดอท โอ อาร์ จี ที่ทิ้งร้างเป็นบ้านผีสิงไปนานแล้วเนี่ย
อาจารย์
มติครม.เพิ่งออก
ต่อต้านการค้ามนุษย์ครับเดี๋ยวอัดเทปไปผิดอีก
อืม ฮะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ฮะ ก็คือกำลังกำลังพูดว่าถ้าดูตรงนี้นะคะว่า คือคำว่าทาสคำว่าเหยื่อการค้ามนุษย์ก็คือทาสสมัยใหม่เนี่ย มันมีสถานะบุคคลตามกฎหมายเอกชน ฉะนั้นต่อให้ไม่มีบัตรอะไรเลยหรืออย่างกรณีของคุณณัฐพลสิงห์เถื่อนแกไปกระจกเงาที่ไปลงไปทางใต้เนี่ย คนไทยพลัดถิ่นหรือคนมอแกนไม่มีบัตรอะไรเลยเนี่ยไปแจ้งความเนี่ยถ้าตำรวจไม่รับแจ้งความเนี่ยต้องแจ้งความจับตำรวจที่ไม่รับแจ้งความ ฉะนั้นจะจะบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดย้อนกลับมาที่ที่อาเซียนวันนี้นะคะว่าเซียนไม่เซียนเนี่ยนะ วันนี้ เอ็น จี โอ รู้ไหมเมื่อกี้ที่กำลังพูดอะค่ะว่า คนที่เราพิสูจน์ได้ว่าเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์เนี่ย เขาไม่ใช่คนเข้าเมืองผิดกฎหมายตอนนี้มติคอรอมอเพิ่งออกเขามีสิทธิอาศัยเขามีสิทธิทำงานไม่รู้พี่แว่นมีมติคอรมอตรงนี้อยู่ในมือแล้วยัง ฉะนั้น ความเป็นผู้ทรงสิทธิ์เมื่อกี้พูดถึงฐานแห่งสิทธิ์นะนะ คือพอฟังได้ว่ามื้อดาเนี่ยไร้สัญชาติ แล้วไม่มีทางที่จะพิสูจน์สัญชาติพม่าให้มื้อดาเพราะว่าลุงหม่องละก็คงพิสูจน์สัญชาติพม่าไม่ได้เหมือนกัน เพราะลุงหม่องละแกเกิดฝั่งตรงข้ามกับศพเมยเขาเรียกอะไรบอกแล้วก็ลืมแล้วอะ ใช่ไหม
ครับที่ผาอ่าง
อ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือปีนั้นคือปีไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วหลวงเอารถมารับที่พายัพเนาะแล้วก็ขึ้นรถกันไปนะแบบอู้นั่งรถเหนื่อยมาก แล้วนั่งเรืออีกพอขึ้นเรือไปปั๊บเจอคนตายอีกที่ท่าเรือเนาะจำความหลังกันได้เนาะไม่กว่าจะได้ไม่ใช่ลำง่ายนะ ฉันจะบอกว่า เรื่องเรื่องเรื่องของความเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะยิ่งเราเป็นภาคีอาเซียนเนี่ย กฎบัตรอาเซียนเนี่ยคุณตู่มาเดี๋ยวคุณตู่มาตอนไหนไม่รู้เนี่ยนะที่มาแทนอาจารย์ศรีประภาเนี่ย ถ้าไม่ปฏิบัติไม่เคารพปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันผิดกฎบัตรสหประชาชาติ แล้วมันจะผิดกฎบัตรอาเซียนอีกด้วย ฉะนั้นเนี่ยกฎบัตรอาเซียนไอ้เล่มที่เขาเอามาแจกเนี่ยที่คุณอาจารย์ศรีประภาฝากมาเนี่ยท่านหยิบขึ้นมาเลยเนี่ยมันคือดาบเล่มคมอะ แล้วแล้วสิทธิในสถานะบุคคลตามกฎหมายมหาชนเนี่ย มันประการแรกเลยกฎหมายมหาชนตัวแรกคือกฎหมายการทะเบียนราษฎรเนี่ยที่ตอนนี้ขวัญใจของพวกเราทุกคนเนี่ย ก็คืออาจารย์วีนัสศรีสุขเนี่ย คือวันนี้ให้แกรู้ไม่ได้เลยนะว่าใครไร้รัฐเนี่ยแกจับเข้าใส่ทะเบียนราษฎรหมด ฉะนั้นถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าพิสูจน์ได้ว่าไร้รัฐแล้วไม่มีประเทศต้นทางเนี่ยก็จะอยู่ในทลสามสิบแปดกอไก่ เมื่อเช้าอาจารย์กิติยาก็พูด แต่ถ้าไร้รัฐแล้วเนี่ยยังพอพิสูจน์ประเทศต้นทางได้เนี่ยอย่างตอนนี้ถ้าอาจารย์แหววแนะนำจริงๆเนี่ยอาจารย์แหววจะแนะนำว่า ถ้าคนที่ศพเมยถ้ายังมีญาติอยู่ที่พม่านะ แล้วไอ้ญาตินั้นนะมันมีชื่ออยู่ในทะเบียนพม่านะ อาจารย์แหววจะแนะนำให้ไปพิสูจน์สัญชาติพม่า อาจารย์แหววจะยกตัวอย่างนาย